สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ เดี๋ยวกิ๊กเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะ กิ๊กอยู่ที่หมู่บ้าน พฤกษ์ภิรมย์ รีเจนท์ สุขุมวิทนะคะ อยู่ซอยลาซาลสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า นะคะ อยู่เยื้องๆกับลาซาลอเวนิว นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมบ้าน บ้านขายของพฤกษ์ภิรมย์นะคะ หลังนี้ สามร้อยยี่สิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณสัก เจ็ดร้อย ตารางเมตร ห้า ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ นะคะ เป็นหลังมุม อ่ะ กิ๊กให้ดูบรรยากาศก่อน ในซอยนี้มันจะมีบ้านอยู่แค่สองหลัง นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นถนนซอยหลักของหมู่บ้าน บ้านที่เนี่ยจะมีประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบสอง หลัง มีสระว่ายน้ำทุกหลัง นะคะ หลังเนี้ย สามร้อยยี่สิบห้า ตารางวา เจ็ดร้อย ตารางเมตรเนี่ย เป็นไทป์กลางของหมู่บ้าน หลังเล็กสุดเนี่ยจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา ห้าร้อย ตารางเมตร เดี๋ยวกิ๊กจะพาเข้าไปชมในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เมื่อก่อนตั้งไว้ หกสิบห้า ล้านบาท ตอนนี้เจ้าของปรับราคาลดลงแล้วนะคะ เหลือ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ล้านบาท ค่าธรรมเนียมการโอน แล้วก็ภาษีฝ่ายละครึ่ง โอเค นี่เข้ามาในโรงจอดจอดรถแล้ว โรงจอดรถเนี่ยจอดรถได้ สี่ คันนะคะ ก็คือซ้อนสอง จอดขนานสองคัน แล้วก็ซ้อนสองแถวนะคะ ได้ทั้งหมด สี่ คัน นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาเดินดูรอบบ้านก่อน อันนี้เป็นทางเข้าของบ้าน เอ่อ พฤกษ์ภิรมย์รีเจนท์สุขุมวิทเนี่ยทุกหลังมีสระว่ายน้ำในตัว ส่วนขนาดบ้านเนี่ยมันจะมีอยู่สามไทป์ นะคะ เล็กกลางใหญ่ หลังเนี้ยคือหลังกลางของหมู่บ้าน บ้านไม่มีคนอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็จะรกๆหน่อย อันนี้คือเทอร์เรส ที่ต่อมาจากห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวกิ๊กพาเดินดู รอบบ้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้าน ตรงนี้มีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำส่วนตัว นะคะ แล้วก็มีเรือนอยู่ตรงนู้น เรือนรับรองที่แยกออกมาจากสระว่ายน้ำ ก็คือจะเป็นฟิตเนส หรือว่าเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ ในนั้นน่ะจะมีอยู่อยู่สองห้องอเนกประสงค์ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ เจ้าของบ้านบางท่านก็จะทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ เหมือนเป็นพูลวิลล่า เอ่อ แต่ว่า เอ่อ บางท่านก็จะทำเป็นฟิตเนสนะคะ อยู่ตรงนั้น โอเค อันนี้ terrace ที่ออกมาจากห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เจอสระว่ายน้ำ ที่ต้องจะเดินผ่านได้ไหมตรงนี้ โอเค ให้ดูบรรยากาศของบ้านแล้วก็สระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นเรือนที่ติดอยู่กับสระว่ายน้ำ ก็คือจะมีสองห้องคือห้องนี้นะคะ กับห้องนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้อง มันไม่มีไฟอะนะคะ ก็มืดๆนิดนึง เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มาสักพักหนึ่งแล้ว ส่วนด้านหลังของบ้านเนี่ยก็จะเป็นห้องแม่บ้านสองห้องนะคะ แล้วก็ห้อง ห้องน้ำแม่บ้านห้องหนึ่งนะคะ นี่คือห้องแม่บ้านห้องน้ำแม่บ้าน ตรงนั้นก็จะติดรั้วของหมู่บ้านนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลมีตัวรั้วไฟฟ้าอยู่นะคะ แล้วก็มีรปภ.ขับมาเช็คทุกชั่วโมงเลย หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน เอ่อ ระดับ ไฮเอนด์ ของ Quality House นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยค่อน ค่อนข้างจะดีมาก โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันนะคะ ในบ้านเนี่ยมีห้าห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องนอนข้างล่างห้องหนึ่ง เดี๋ยวพอเข้ามาตรงประตูปุ๊บก็จะเจอห้องนอนข้างล่างห้องนี้ เอ่อ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะคะ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัว ก็เหมาะกับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะคะ ห้องห้องนอนข้างล่าง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องน้ำรับแขก ไม่มี shower นะคะ เป็นห้องรับแขก โถงตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ตรงนี้คือประตูเข้าหลักของบ้านนะคะ กิ๊กหมุนให้ดูนะคะ อันนี้คือบริเวณชั้นล่าง ห้องนั่งเล่นตรงนี้ เอ่อ อายุบ้านที่เนี่ยประมาณสักสิบห้าปีแล้วค่ะ บ้านเนี่ยเขาจะโอนกันประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นเทอร์เรสที่เชื่อมต่อกับตัวบ้านนะคะ แล้วก็เห็นสระว่ายน้ำด้วย โอเค ตรงนี้ห้องทานข้าวค่ะ มีครัวไทย ครัวฝรั่ง อันนี้คือครัวฝรั่ง มีห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งด้วยนะคะ ใช้เป็นห้องทำงาน ห้องเล่นเด็ก หรืออะไรก็ได้ค่ะ ส่วนข้างหลังของบ้านเนี่ยก็จะเป็นครัวไทยนะคะ มีสองครัวหลังนี้ ครัวไทยกับครัวฝรั่ง อันนี้เป็นห้องเก็บของ หรือใช้เป็นห้องแม่บ้านก็ได้ ที่จริงห้องแม่บ้านก็มีข้างนอกอยู่แถวห้องหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้คือครัวไทยนะคะ เปิดออกไปก็จะเจอด้านหลังที่เชื่อมต่อไปกับห้องแม่บ้านเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ราคาตอนแรกเจ้าของตั้งไว้ หกสิบห้า ล้านนะคะ ตอนนี้ปรับลดเหลือ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ล้าน ค่าธรรมเนียมการโอนแล้วก็ค่าภาษีฝ่ายละครึ่งนะคะ ก็ กิ๊กมาไลฟ์เพราะว่าอพอเจ้าของปรับลดเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีเลย นะคะ เพราะว่ามี type สองร้อยห้าสิบ ตารางวาคือ type เล็กสุดนะคะ เปิดขายอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะคะ อันนี้ type กลางนะคะ แพงกว่ากัน ไม่เยอะ นะคะ ขึ้นมาชั้นสอง เอาเดี๋ยวกิ๊กเดิน ชั้นสองมีสี่ห้องนอนนะคะ แล้วก็ มีห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งคือตรงนี้ พามาดูห้อง Master Bedroom ก่อน นี่คือห้อง Master Bedroom นะคะ ทุกห้องนอนในห้าห้องนอนเนี่ย ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะคะ สี่ห้องนอนข้างบน หนึ่งห้องนอนข้างล่าง อันนี้คือห้อง Master Bedroom มีระเบียงด้วย Walk-in closet ตรงนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่ในบ้านเลยนะคะ แต่คิดว่าลูกค้าเจ้าของบ้านท่านใหม่ที่ซื้อเนี่ยก็ต้องมีการปรับปรุง เพราะบ้านเนี่ยอายุประมาณ สิบห้า ปีแล้วนะคะ เอ่อ พื้นเป็นพื้นไม้จริงนะคะ นี่ห้องนอนหนึ่ง มีระเบียงด้วยนะคะห้องนี้ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนที่สอง เมื่อกี้ master แล้วก็กิ๊กพาไปดูห้องนอนที่สามก่อนแล้วนี่เป็นห้องนอนที่สอง เพราะว่าขนาดใหญ่ ขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่เล็กกว่า master bedroom แล้วก็ห้องนอนที่สี่หน้าบ้านหันหน้าทิศเหนือนะคะ ที่นี่จะมีอยู่สองทิศเหนือกับใต้นะคะ เอ่อ โอเค ครบละ ข้างบนเนี่ยทั้งหมดสี่ห้องนอน แล้วก็มีห้องนั่งเล่นห้องหนึ่งนะคะ ข้างล่างก็มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีหนึ่งห้องอเนกประสงค์ ห้องนั่งเล่น มีเทอร์เรส มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ก็กิ๊กสรุปข้อมูลให้ทีบ้านหลังนี้คือ สามร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย เจ็ดร้อย ตารางเมตร มีห้าห้องนอน เจ็ดห้องน้ำนะคะ สระว่ายน้ำส่วนตัว เอ่อ ตรงสระว่ายน้ำเนี่ยก็มีเรือนรับรองอยู่นะคะ แบ่งเป็นสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ เอ่อ ตรงนั้นเนี่ยจะใช้เป็น เป็นเรือนรับแขกก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นฟิตเนสก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้ตอนแรกเนี่ยเปิดราคามาที่ หกสิบห้า ล้าน ตอนนี้เจ้าของปรับลดแล้วนะคะ เอ่อ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ล้านนะคะ ก็ถือว่าถูกที่สุดในโครงการแล้วสามารถเปรียบเทียบราคาดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็น type กลางนะคะ ไม่ใช่ type เล็ก ปกติเนี่ย type กลางเนี่ยเขาจะตั้งราคากันอยู่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วแต่หลังนะคะ ส่วน type ใหญ่เนี่ยจะประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ บางหลังก็ตั้งร้อยขึ้นนะคะ อันนี้เป็นหลัง type กลาง ราคาเท่าหลัง type เล็กเลยนะคะ เจ็ดร้อย ตารางเมตร เป็นหลังหัวมุมในซอยมีแค่สองหลังเองค่ะ นะคะ สภาพก็ กิ๊กคิดว่าต้องปรับปรุงนะคะ คือไม่ได้มีประเด็นอะไรหลักๆของบ้าน ไม่ได้มีรอย crack ไม่ได้มีรอยอะไร แต่เป็นในเชิง decoration มากกว่า อย่างเช่นทาสีขัดพื้นนะคะ ซ่อมไฟซ่อมน้ำ เพราะว่าบ้านเนี่ยไม่ได้มีคนอยู่สักพักแล้วนะคะ แต่โดย สภาพของบ้านหลักๆเนี่ยไม่มีอะไรที่เสียหาย ที่เป็นหนักๆที่เป็นโครงสร้างบ้านอย่างนั้นไม่มี นะคะ แล้วก็ค่าส่วนกลางที่เนี่ยค่ะ ตารางเมตรละ เอ้ย ตารางวาละ ห้าสิบ บาท ต่อเดือนนะคะ อย่างหลังเนี้ย ก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน นะคะ เอ่อ เอ่อ facility ของพฤกษ์ภิรมย์เนี่ยมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลย เหมือนสระว่ายน้ำแข่งขันที่จะแบ่งเป็นลู่ๆอะค่ะ แล้วก็มีสนามเทนนิส มีฟิตเนส นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยดีมากนะคะ ประตูเป็นประตูสองชั้น นะคะ แล้วถ้ามีแขกแขกเข้ามาเยี่ยมที่ที่บ้านหลังไหนเนี่ย รอปอภอจะขับรถตามเข้ามาดูเลยว่าถูกหลังไหม นะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านต้องแจ้งไว้ก่อนด้วย มีนิติบุคคลดูแลนะคะ บ้านทั้งหมดประมาณสัก สี่สิบเจ็ด หลังประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เอ่อถ้าสนใจเข้าชมบ้านนัดกิ๊กมาได้เลยนะคะ ขอล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกิ๊กจะมาเปิดบ้านให้ดู มีคำถามอะไรสามารถโทรมาติดต่อสอบถามกิ๊กได้โดยตรง หรือว่าจะเป็น inbox เป็น ไลน์ แบบนี้ก็ได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถาม ถ้าตอบช้าไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค วันนี้จบการไลฟ์เพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากค่ะ